จะเป็นการครบรอบการเป็นแฟน
ครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้าย วันนี้จิจะปักพรมนับจะปัก
จะเป็นพรมแบบพรมเต็มเต็มผืน
นับจะปักกระจกโยนรูปอะไร
รูปที่ยูเลือกอะ
นั่นเรียกนับเลือกส้มเขียวเหลืองม่วงเกินไป
นี่ขนาดไม่เลือกให้นะเหมือนเลือกให้แล้ว
ก็บอกให้ไงโอเคมาคุยเลยค่ะข้างนอกมืดแล้ว <laughs> เขาทำหมุนหมุนได้แล้วอ่ะโอ้โห
นี่ของจิ ส่วนนี้ของนับ
ฮัลโหลฮัลโหล ค่ะ
Hello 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันครบรอบของเรา
สวัสดีครับ ครบรอบ
ครบรอบการเป็นแฟน 4 ปี
4 ปี
จะเป็นการครบรอบการเป็นแฟน
ครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายเพราะว่าปีหน้าเราจะไปเริ่มนับวันครบรอบแต่งงานแทนนะคะวันนี้เราก็เลยมาเดทกันทุกคนแต่ว่าเป็นการเดทที่อิงความชอบของเรา
ใช่ใช่ คืออยากทำมานานแล้วแล้วประเด็นคือเราดันไปดูไอ้นี่เว้ยเรียลิตี้เกาหลี ชื่ออะไรนะชื่อเรื่องอะไรนะ เออ Exchange คือเขา
Exchange 2นะปะอินมากอุ๊ย
นับก็เลยชวนจะดู
ถ้าพูดเรื่องนี้ก็ต้องขอเล่าก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคือวันนี้เราจะ มาเดทกันในการปลักอะไรวะ
<laughs> ปัก
ปักพรมปักกระจกตางๆคือจริงๆอ่ะเราเคยเล็งไว้แล้วว่าเราอยากทำเราก็เลยเลือกที่จะมาเดทกันวันนี้เลยละกันเพราะว่าเราไม่ได้ชอบอะไรหวือหวาเนอะเพราะว่านับว่าดูรายการเรียลิตี้บ่อยมากนับชอบรายการเรียลิตี้จับคู่เว้ยแล้วพอไปดูอันเนี้ยตอนแรกอะจิไม่ยอมดูแล้วนับก็อินมากก็เมากับเพื่อนแต่มัน
เออ่ อืม อ่ะใช่ใช่
ทนไม่ไหวอะนับก็เลยแบบ
ออฟขึ้น
เซาซีจิโดยการที่แบบไปเล่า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 เยอะๆจนแล้วนับก็คลองทีวีพอคลองทีวีเสร็จอะจิมันก็เลยต้องดูโดยปริยาย
ให้ดู อืม ใช่แล้ว
พอดูไปดูมา อิน
ชอบชอบเออ
ชอบอีตอนแรกนางพูดว่าอุ้ยจิไม่ชอบอะไรแบบนี้จิไม่ดูหรอกอะไรแบบเนี้ยแต่พอไปไปมาพอดูอะนางกลายเป็นว่าแบบมีการเมามอยไว้ว่าเฮ้ยคนนี้เฮ้ยทำไมคนนี้ทำแบบนี้เฮ้ยไม่ชอบคนนี้ทำไมเขาพูดแบบนี้หรืออะไรเงี้ยก็คืออิน
ไม่ชอบไม่ชอบ เขาน่าจะคู่กันนะอะไรเงี้ยแบบ feeling นั้น
ในนี้นับอะชอบคนนึงชื่อแทอีในนั้นน่ะคือนับว่าเขามีความเหมือนจิมากแล้วมันกลายเป็นว่าตอนแรกนับก็ดูไม่ได้คิดอะไรผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์มากนับชอบลุคแบบนี้
อืม เออ ใช
แล้วดูไปดูมาเฮ้ยก็เหมือนจิเลยว่ะแล้วเขาอะมีการไปเดทโดยการปักพาผู้หญิงไปปักพรมหรือ
่ ไปปัก
ผู้หญิงพาไปนับจำไม่ได้
จำไม่ได้ว่าใครเออแต่ว่าเขาไปปักพรมซึ่งเป็นพรมคือเป็นเหมือนพรมรอบๆแล้วก็มีกระจกตรงกลางซึ่งมันเป็นสิ่งที่วันนี้นับจะทำ
เออ ใช่นับอยากทำวันนี้จิจะปักพรมนับจะปัก
เออ จะเป็นพรมแบบพรมเต็มเต็มผืน
นับจะปักกระจกแล้วก็เราจะเก็บไว้ยาวๆ
ใช่ใช่ซึ่งเราอยู่ที่
ที่บ้านเป็นเหมือนของขวัญ สำหรับการครบรอบครั้งสุดท้ายในการเป็นแฟนของเราครบรอบ4 ปี
ใช่ใช่ซึ่งที่นี่คือ Fickle Lifestyle เออ
โอเคอยู่แถวรัชดาเดี๋ยว
อยู่แถวรัชดาครับก็คือ
ไปดูกันว่า
เราไปเจอร้านเนี้ยจาก Instagram แล้วก็เลยแบบเฮ้ยเจ๋งดีว่ะคอนเซปต์เลย
ก็ลองมาเลยจองเลย
ใช่ใช่ซึ่งจริงๆเขามีหลายอย่างเขามี painting ด้วยนะแบบเข้าไปโยนสีอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รูปออกมารู้สึก
โอเค โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
โอเค เดี๋ยวเรากำลังเลือกรูปนะคะทุกคนคือความเจ๋งของวันนี้คือมีเราสองคนเราก็จะถ่ายสบายๆให้ทุกคนได้ดูเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกรูปคือเราจะมีรูปวาดในมือที่เราอยากจะทำซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นกระจก
อืม กระจกใช่กระจกจะเป็นหน้าตาประมาณนี้
แบบนี้ แบบนี้ไซส์นี้เลยแล้วก็เป็นพรมของจิเดี๋ยวเราจะยิงโปรเจคเตอร์ไปแล้วเราก็เหมือนแบบเหมือน feel copy กระดาษแก้วตอนสมัยเด็กที่เราแบบเอามาทาบแล้วเราวาดตามอ่ะมันตอนนี้
เออ
you เลือกรูปได้ยัง
ได้แล้ว
you รูปอะไร
รูปที่ยูเลือกอะ
นั่นเรียกนับเลือก you ว่าเราทำก้อนเมฆหรือทำดอกไม้ดีไม่
อะไรดู
you ทำอะไรสรุป you เลือกอะไรหน้ายิ้มหรือดอกไม้
ฮะ จีว่าจีทำหน้ายิ้ม
โอเคงั้นนะทำก้อนเมฆแล้วกัน
โอเค
เนาะก้อนเมฆดีไหม
เอาง่ายๆอะ ดอกไม้ช่วงนี้ชอบดอกไม้ ก็ทำดอกไม้ดิ
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องวาดลงบนโปรเจคเตอร์นะคะซึ่งเจียจะใช้รูปนี้เพราะว่านางชอบ smiley มาก
ซึ่งก็ไป cap มา
ใช่ไป cap มาแล้วก็เดี๋ยวจะมีใส่เท็กซ์ด้วย
아침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임
เอาง่าย
โอ้ปากเบี้ยวด้วย
ง่ายดิ
yeah. 향기로운
ส่วนอันนี้เป็นของนับ
ไม่แต่ว่าไม่ต้องพอดีมากผม
เป็นขอบของกระจกนะคะ อันนี้ของนับ
จะใหญ่ขึ้นไปหน่อย
같아
คือว่านางอ่ะจะเขียนตัวหนังสือตรงกลางด้วยว่า since 2018 ก็คือเป็นปีที่เราคบกัน น่ารัก ยู
ไลน์มาไลน์มา ไม่ว่า
<laughs> คือว่าของนับอะที่มันเป็นกระจกใช่ไหม
อ่าฮะ
เนี่ยอันเนี้ยคือเราอะสามารถนับอยากได้กระจกเล็กๆคือมันดันเข้ามาได้ใช่ไหมคะให้เหลือพื้นที่กระจกตรงเล็กๆแล้วพี่เขาบอกว่าบางคนน่ะทำเป็นหน้าแบบเว้นไว้แค่หน้าด้วยซ้ำนับเลยรู้สึกว่ากระจกอะจิเราทำเป็นเว้นเป็นหน้าสี่อันไหมหน้าแพนหน้าภูหน้านับหน้าจิ ดีว่าทำเป็นแบบสี่กลมแล้วเราก็เขียนชื่อ N J P P โคตรน่ารักเลยโอเคโอเคเดี๋ยวนับ
ได้ได้โอเคซื้อ
freehand เลยนะเดี๋ยวนับ
ได้
freehand เลยนะ
ได้
널 다시 만났던
เราต้อง flip ด้านนะทุกคนเพราะว่าเวลาทำออกมาด้านจริงเขาคือด้านข้างหลัง
อุ้ยไม่ตก
않았는데 눈이 마주친 순간
โทษนะครับไม่ทราบว่านี้คืออะไรฮะ
ก้อนเมฆ
อ๋อก้อนเมฆแบบหลบอยู่หลังอันนี้ฮะ อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
살짝 궁금해.
โอเค เราได้แล้วนะอันนี้ของนับ
น้ำมองไม่ออกเลยอะตอนเนี้ยเดี๋ยวก็รู้เอง
ทุกคน ของจีอะคือดูออกเลยเพราะว่าด้วยความที่ของจีมันเป็นพรมทั้งผืนมันเลยดูแบบอ๋ออย่างนี้แหละจบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จีคีขอให้ยูเลือกสีให้ได้ปะ
ไม่ได้อยู่เลือกเองดิ
ได้เดี๋ยวรู้เลย
<laughs>
นี่อันนี้เลยอันแรก
ยูก็เลือกอ่อนๆนิดนึง
นี่
ไม่ยูต้องไปแบบส้มเขียวเหลืองม่วง
โอเคโอเค
ชมพูฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบพาสเทลอ่อนๆนิดนึงแต่ไม่อ่อนเกินไป
โอเค โอเค นี่ขนาดไม่เลือกให้นะเหมือนเลือกให้แล้ว
ก็บอกให้ไงโอเคมาเลยเลยค่ะโอเคตอนนี้มาถึงการเลือกได้
คือจีเอา base สีนี้เลย base สีอ่อนๆก่อน
เอ้ยเป็นสีนี้น่ารัก
แต่ว่าพวกนี้มันจะเข้าป่าวะ
สีนี้น่ารัก
คือจีก็อยากแบบมั่วๆแบบ
เข้าโหมดแล้วก็ขาดส้มฟ้า
ชมพู
ส้มฟ้าชมพู
ส้มฟ้าชมพู
ชมพูอุ้ยชมพูมีหลายชมพูมากทุกคน
ชมพูเออ นี่จีชอบเฉดนี้นี่
เออชมพู
ส้มชม
จีขอดูส้มนั้นหน่อยนี่ส้มนี้
นี่ป่ะสว่างไหมป่ะ
ได้ส้มนั้นก็ได้
นี่ดีกว่าเอามาสี
ส้มขาดลายฟ้าฟ้าครับ
ฟ้าฟ้า เฮ้ยอันขวาสุดอันขวาสุดมันม่วง
ม่วงกว่านี้นะว่าต้องม่วงกว่านี้
นี่ม่วงนี้เลยป่ะ
ไม่นะว่าต้องม่วงนี้
เฮ้ยอ๋อเฮ้ย
เนี่ยม่วงม่วงฟ้าอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
เอาฟ้านั้นก็ได้
เฮ้ยดีฟ้านี้ได้นี่ถือว่าเป็นฟ้า
สอนใช้ปืนก่อนไม่ได้ใช้ง่ายแล้วก็รู้ไหมว่าเห็นอย่างเงี้ยคือตอนแรกเราก็นึกว่าง่ายแต่จริงๆแล้วใช้เวลาประมาณ4
อืม
ชั่วโมงเลยเพราะว่าปืนมันหนักด้วยแล้วก็ต้องมันมีแบบความแบบช่องว่าง detail เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้เวลาไม่ใช่ว่าแบบชั่วโมงเดียวเสร็จ
ฮ่ารู้เรื่อง
แล้วที่เขาบอกว่าทรงเงี้ย15 นาทีลองโอ้ยแล้ว
เออ
<laughs> เพราะว่ามันหนักมากปืนกี่โลนะคะ
1.4 1.5 โล
โลครึ่ง
<laughs>
โลครึ่งคือหนักมากสำหรับนับ
คิดว่าสำหรับจีก็หนัก
กด เปิดปล่อยกดปล่อยโอเค แล้วเอาออก
เรากำลังจะเริ่มกันนะคะทุกคนซึ่งเมื่อกี้พอเรียนนิดๆอ่ะก็มีความโอเคเข้าใจแล้วว่ายากและใช้เวลาใช้สมาธิและความอดทนสูงมากเพราะว่าน้ำหนักของปืนอะโลครึ่งแล้ว
อืม
detail ต่างๆมันต้องค่อยๆไปทีละนิดมันไม่ได้คิดว่าแบบแค่ปุ๊บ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 เสร็จมันไม่ใช่มันแค่มันจะต้องแบบว่าค่อยๆค่อยๆเลยเพราะว่าไม่งั้นนะถ้าเราไม่ระวังอะถ้า
เดี๋ยวให้นับโม้ดูนะ
canvas ของเราอะมันจะขาดได้แล้วถ้าขาดก็คือเริ่มใหม่หมดเลย
ถ้าขาดคือกลับบ้าน
กลับบ้าน <laughs> จ่ายตังค์ฟรีแล้วก็ไม่
ไม่เริ่มใหม่กลับบ้าน
파 란 하 늘에 핑크빛 구름 네 손에 나에게 준
ได้ของกลับบ้าน
อ๋องั้นผมต้อง ตามบ้างอยู่ไม่ต้อง
chocolate I'm feeling so good.
ก็
แล้วนี้ผมต้องไงต่อ
ดันเข้าไปอีก ไปค่ะเลยค่ะ โอเคถ้าเกิด
อย่างนี้
ถ้า
เรา
ก็จบ
เรา
ไม่ดันเขาก็จะไม่ไปไหนเลย
อ๋อเข้าใจ อ๋อมันจะหลุดออกมาได้เลย
ใช่แล้วก็ต้องดัน ถ้าดันเขาก็จะไม่หลุด
โอเค จีต้องดันเข้าไปลึกๆนะไม่งั้นพังนะ
เฮ้ยอย่ามาสอนดิ
เอ้ยแล้วมันคือการแบบเตือน
นี่
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเค
เดี๋ยวลองเล็งแล้วก็ค่อยๆเล็ง
함께라 면
เออ อันนี้พอชนผมก็ออก
ใช่ค่ะ
지금 이대로면 언제나 좋아.
โอเค
โอ้นี่ปากฝั่งนี้ไปได้ฝั่งนู้นนะทุกคน
เออให้เห็นเฉยๆว่า
นี่หุ้ยของจีเริ่มมาแล้วว่า
จีลง background ก่อนส่วนนับแบบ
นับลงก้อนเมฆก่อนเล็กๆซึ่งได้แค่นี้เอง
ไล่ detail ก่อน โอเค
หุ้ยของนับก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน นะ
นี่
จะทำยังไงให้ดอกไม้มันโค้งได้อะ
อุ้ยดูของจีดิ จียิงไปได้ไกลนะทุกคน
สวยสีสวยมาก
หลบดิหลบดิ
แต่มันก็เหลือรูเยอะอยู่นะ
เนี่ย เหลือ
ยูห่างไง เนี่ยยูมันห่างยูดูนับดิ
อ๋อ อ๋อเข้าใจ
ยูดูของนับดิแน่นๆแน่นใกล้กว่าอยู่เยอะ
โอเคโอเคเก่งเก่ง
ไม่ได้เก่งแต่ว่ายูเข้าใจนะ
ของจีเขาเรียกว่า work smart ไง ของ you work hard เนี่ย
work you work ขี้เกียจ you work แบบคนขี้เกียจ
ของ you work hard
แต่ว่าถ้าดู อยากรู้
อ่าแน่นไหมฮะนี่
ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วนะทุกคนข้างนอกมืดแล้ว
ไม่จริงๆอันนี้ไม่จริงๆแล้ว
นี่มืดจริงๆแล้วแล้วก็แต่ว่าเราก็ใกล้ความจริงแล้วนะใกล้แล้วสนุกมากทุกคนแล้วก็ได้สมาธิด้วย
เขียวนี้มัน color มัน
เก่งแค่ไหนอ่ะเขาทำหมุนๆได้แล้วอ่ะโอ้โห
มัน surround บุญ
แล้วสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือ ตัดขนเสร็จแล้ว นี่ของนับ
Definitely like
เสร็จแล้ว
ก็คือโซมเลย
พี่เขากำลังไปติดกระจกอะไรใดๆให้เพราะว่าสุดขั้นตอนสุดท้ายเขาจะต้องมีทากาวเพราะว่าจะต้องแพ็คข้างหลัง
<laughs> ใช่แล้ว อืม
ให้เป็นพรมจริงๆแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะต้องไถขนที่ไม่จำเป็นออกไป
ของจีเป็นโพม เออเหมือนถ่ายแบตเตอเลี่ยนอะ
ใช่โอเคทุกคน4 ชั่วโมงครึ่งละ
ประมาณ4 ชั่วโมงครึ่ง
4 ชั่วโมงประมาณ4 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยว
ซึ่งเอ้ยสนุกมากนะแบบว่าแบบ happy มาก
นับชอบมากนับชอบมากๆยังรู้สึกว่าเดี๋ยวอยากจะมาทำอีกก็คือใครที่ชอบ
เออ
feel แบบว่าประดิษฐ์ประดอย
DIY DIY เขาเรียก
ออกไอเดียตางๆแล้วก็ทำเองเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยเฮ้ยนำแนะนำจริงๆดีมากแล้วก็พี่ที่นี่คือดูแลดีมากอันไหนที่แบบเราไม่ไหวพี่เขาก็คือช่วยด้วยเพราะว่าพี่เขาจะเซียนกว่าเรา
เออ่ ใช่ ใช่น่ารักมาก อืม ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวก็คือร้านนี้นะคะอ่ะ
ฟิโก้
ใช่สามารถจองมาได้เลยแนะนำว่าถ้าใครไม่ได้ทำงานประจำมา weekday ใช่เพราะว่าคนจะน้อยแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คือคนเยอะมากของน้ำทำกระจก
แนะนำเมื่อวานทำวันธรรมดา เพราะว่า อืม
3,500 ของจิพรม
พรม2,500
2,500
จริงๆมีกระเป๋าด้วย
ใช่มีกระเป๋าด้วย
กระเป๋าได้3,500เหมือนกัน
ประมาณนั้นแล้วก็
ไม่แน่ใจแล้วก็จริงๆมีกิจกรรมอื่นด้วยนะที่นี่
อ๋อใช่จริงๆที่นี่มี
Splash เป็น
splash มีทำเทียนมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนับรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้เวลาร่วมกันได้ดีมากอย่างเราเงี้ยเรามาครบรอบเรามาแบบเนี้ยมันได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็ได้ผลงานเรากลับไปด้วย
สี เออมีเวิร์กช็อปทำเทียน เออ
คือแนะนำดี ดีจริงไปแล้วทุกคนไปแล้วอะไรยังไม่ได้โชว์ผลงานโอเครอก่อน <laughs> นี่พี่ๆเขากำลังทำให้เราอยู่นะคะอันนี้พรมนี่พี่เขาทำให้
เฮ้ยต้องโชว์ต้องโชว์ก่อนแต่ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
อันนี้กระจกก็คือต้องตัดออกใน part ที่ นับจะให้มันเป็นกระจกแบบหน้า
เฮ้ยทำกระเป๋าก็เก๋อยู่นะ
เพราะว่าจะมีใบเดียวในโลก
เป็นของตัวเองใช่
เฮ้ยน่ารักมากเฮ้ยวันหลังเราทำกระเป๋ากันปะ
แล้วมีกระเป๋าอะไรให้จีใช้บ้าง <laughs> ถ้าจีปักก็คือแบบ
นี่ดูดิดูดิกระเป๋าคือน่ารักมาก
อ๋อมันปักได้แบบหลายๆเจ๋ง
ฝุ่นก็พอ
ฮ่าฮ่านี่ของจี ส่วนนี้ของนับ
ยูอธิบายด้วยของนับอะ
ของนับคือในเวลาส่องกระจกมันจะเป็นจิ
จินับแพนเตอร์
นับแพนเตอร์บูมา
มา เดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากว่าสำเร็จไหม
โอเคปิดคลิป
ปิดคลิปบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่ครับ
แต่เราต้องมาทำกระเป๋าจริงๆนะ
เออดาว
เฮ้ยลอง ใบนี้คือ ที่สุดอะ
ฝีมือ
ที่เขาทำดูดิโคตรน่ารักเลยอะ
เออ โอเค